MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับ กลับมาต่อกับเกม Castle Story นะครับ ตอนนี้ผมก็รู้วิธีการรื้อสิ่งปลูกสร้างแล้วนะครับ โดยการกดการก่อสร้างนะ แล้วก็กดไปที่ตัว control นะครับ มันก็จะเป็นการรื้อนั่นเองนะ เนี่ยให้มันขึ้นเป็นสีเหลืองนะ เห็นไหม ผมว่าเดี๋ยวเราก็รื้อเลยดีกว่านะครับ มาลองทำใหม่ดูดิ ผมว่าจะทำเป็นเขาวงกตนะ ประมาณเจ็ดนาทีน่าจะทันนะครับ อ่ะ ลองรื้อเลย รื้อซะรื้อซะ นี่รื้อให้หมด ทำเป็นเขาวงกต มันคุมเลยได้ไหม คุมไม่ได้ คืออาจจะไม่ได้สร้างมาฝั่งตรงนี้ครับ อาจจะแค่แบบไปข้างบนแทนนะ เน้นข้างบนนะครับ เพราะฝั่งนี้มันก็ไม่มาเดินตีนะ มันอยู่ไกลเกินไป โอเค ลองรื้อให้หมดครับ อ่ะรื้อซะ หกนาทีครึ่ง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสร้างทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเหมืองเรา เอ่อ ขุดเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะ ขุดเหมืองเพิ่มเติม อ่ะ ลงไปอีกครับ ลงไปอีก โอเค ขุดลงไปเลย ทหารเดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเก็บธนูไว้ก่อน ไปช่วยกันทำงานดิ ประชากรก็มี <laughs> อย่างน้อยเลยนะครับ มีแค่เก้าตัวนะ น้อยมาก อย่างนี้คือเราจะได้อิฐคืนมาไหม ไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสร้างเป็นเขาวงกตซะ อืม วางเป็นเขาวงกต ลองแบบค่อยๆวางดูนะครับ ทางนี้มันจะเข้ามา นี่ อย่างนี้แล้วกัน ลองดู เอ้ย แต่ว่าถ้าสมมติมัน ถ้ามันตีทะลุมานี่เลยอะ เออ ตรงนี้ต้องหนานิดนึงแฮะ ฝั่งนี้ ต้องหนาขึ้น โอเค หนาๆหน่อย น่าใช้หินเยอะเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวทำเป็น บันไดก็ได้นะ ตรงนี้ บันไดทางขึ้น โอเค สูงๆขึ้นไปเลย ไม่รู้จะสร้างทันหรือเปล่านะครับ ลอง <laughs> ลองดูก่อนอะ เดี๋ยวเราก็ทำไอ้ตัวป้อมด้วยนะ ทำตัวไฟนะครับ ไอ้ตัวตะเกียงอ่ะ เออ อ่ะ ลองสร้างสิ ตะเกียงเดี๋ยวเน้นเป็น เอ่อ โจมตีครับ สี่ห้าอัน แล้วก็ healing ด้วยอ่ะ เดี๋ยวสร้างตัว heal ด้วย ต้องการทองนะครับ แล้วก็เหล็ก แท่งเหล็ก เฮ้ย เหล็กเหมือนเหล็กจะหมดนี่หว่าใช่ไหม เหมือนเหล็กหมดนะ ต้องขุดเพิ่มเติม เอ้า แล้วทางขึ้นมันขึ้นไม่ได้อ่ะ เออ เดี๋ยวนะ มันขึ้นไม่ได้ ขุดใหม่แล้วกันนะ ลองดูดิ ทำเป็นคล้ายๆเหมืองอะนะ เออ อ่ะ เชื่อมกัน โอเค ขุดเลย เหมือนเราต้องวางตั้งแต่ตอนแรกเนอะ การ วางเหมืองอะ โอเค นี่ก็เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ เออ มัน มันหยิบไอ้นี่ได้นี่หว่า หยิบก้อนนี้มาทำได้ครับ แต่ว่า ไอตัวไฟเราเหลือแค่ <laughs> สองอันเองนะ น่าจะทำไม่ทันแฮะ ขาดทอง เออ ทองหมดเกลี้ยงเลยนี่หว่า ในเหมืองก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ เจอนิดนึง ตอนนี้ก็คงต้องพึ่งทหารไปก่อนนะครับ สองนาที ลองดูดิ ไหวเปล่า แต่ถ้าพูดถึงเกมนี้ interface มันดูยากจริงๆนะมันแบบมันแปลกๆอ่ะ ออกคำสั่งยากไปหน่อย เออประตูไงลืมประตูเลย ประตูเราสร้างตรงนี้แล้วกันนะ โอเค สร้างประตูเพิ่ม ตัวนี้ขึ้นมาไม่ได้อ่ะสองตัว มันดันไปขุด ไอ้ สะพานทิ้งไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเพื่อนขุดมาแล้วกัน แบกมาเร็วเข้าสร้างให้ไวหนึ่งนาทีครับ ไม่รู้ทันหรือเปล่า ประตูก็ขาดเหล็กเออเหล็กขาดหมดเลยว่ะ อืม มีทองตรงเนี้ย แต่ว่าจริงๆเราก็ขุดขุดตามพื้นได้นะ ไม่ขุดตามอุโมงค์อะไรพวกเนี้ยก็ขุดได้แหละ ไหนลองขุดดิ นี่เชื่อมมาตรงนี้ เฮ้ยสิบวิครับสิบวิเดี๋ยวค่อยขุดแล้วกัน ทหารระดมพลก่อนเร็ว ระดมพลให้ไว ผมว่าเราน่าจะแตก <laughs> แตกแน่นอน ห้าคนไหวไหม ต้องช่วยกันจิ้มนะโอเคมาแล้วเว้ยเฮ้ย ธนูไม่มีอะเสียดาย คนมันเหมือนไม่พอนะ โจมตี เออจิ้มไป จิ้มไปเทียตัวเทียตัว เอาหน่อยเอาหน่อยเออ นี่เลือดลดครับถอยหน่อยจุกจุกเออ ไหนลุมได้ก็ลุมไปครับ อัศวินแทงไว้อัศวินแทงไว้เออ แทงไว้แทงไว้ โจมตีนี่ ลุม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 เออเทียตัว โอเคสวย เลือดน้อยเลือดน้อยถอยเลือดน้อยถอยเลือดน้อยถอย ถอยก่อนเลือดน้อยโหตัวเล็กมันมาเยอะจังวะ เยอะจัดเยอะจัด อืม อืม ร้อยน่าจะไหวอยู่ครับ เฮ้ยอัศวินอัศวินถอยหน่อยถอยหน่อยอาจจะตายจะตายเออแตกหนึ่ง อัศวินแตกหนึ่งครับโอ้โหแตกสองแล้วไม่นะ ไม่ ฆ่ามัน เออ เออ ตัวนี้ถอยก่อนตัวนี้ถอยก่อน โอ้โหไม่ทัน แตกรัวๆ ตายไปสามครับ อือ ผมผมว่า <laughs> จะรอดหรือเปล่าเนี่ยอาณาจักรของเรา โหยังโหดเลยอ่ะโหดเกิน สองนี้มันขึ้นมาไม่ได้อ่ะ ทำไงดี อ่ะลองขุดอันนี้ยกเลิกแล้วกัน ทีนี้ยกเลิก โอเค โอเคเตาเริ่มเผาแล้วครับกว่าจะเผาได้ เผาเหล็ก อันนี้สั่งแบบสั่งขุดเลยได้ไหม ได้ปะไม่ได้ เออสั่งขุด ไม่ได้นะมันต้องแบบสั่งเป็นสั่งขุดอะสั่งเก็บไม่ได้ รอเพื่อนขุดอุโมงค์กันแป๊บนึง โอเคกำแพงเราเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยววางไอ้นี่ไอ้ตัว โจมตีนะป้อม วางนี่เลยหนึ่งอัน ฮิลลิ่ง หนึ่งอันอ่ะ มีเท่านี้ มีคนตายอยู่สองคนนะครับล่องลอยอยู่ ดูกันว่าเว็บนี้เราจะแตกหรือเปล่า <laughs> ผมว่าอาจจะมีสิทธิ์แตกแน่เลยว่ะ เออเมื่อกี้ก็ลืมวางไอ้ตัวฮิวนะวางไม่ทัน น่าช่วยฮิวได้หน่อยหนึ่งไม่งั้นคนจะได้ไม่ต้องตายเยอะ รีบขึ้นมาเร็ว สิบวิครับมันมาอีกแล้วโอ้โหทันหรือเปล่าเนี่ย ระดมพลให้ไว อันนี้ก็น่าจะขึ้นมาได้แล้วนะครับเออขึ้นมาหน่อยเร็ว อะไรมา โหขนาดเล็กสุดเจ็ดตัวขนาดกลางหนึ่งตัวนะครับขนาดเล็กอีกสามตัวโอ้โห ไหวไหมเนี่ย พนูพนูคนนี้ ไปยืนข้างบนไป อัศวินเตรียมตั้งรับครับ ไอตัว ประตูก็ยังไม่เสร็จนะประตูอะ ไปเดินขยับขึ้นไปหน่อยเออ น่าจะยิงกันได้นะ มาแล้วอ่ะโอ้โหโคตรเยอะ เยอะจัด ยิงได้ยิงธนู เออธนูยิงไปก่อนอุ้ยอุ้ยมันปามามันปามาแต่เรามีวงฮิวครับอย่าเพิ่งไปกลัว อ่ะตีมันตีมัน เออยิงไป เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เข้ามาในวงก่อนเร็วโอ้โหมันต่อยยับเลยว่ะ มันต่อยยับเลยทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับ ตัวใหญ่มันต่อยสามทีตายเลยว่ะ อืม โหไว้โหไว้ เออโหไว้คน โอ้โหตัวใหญ่ โหดจริง บอกเลยโหดจริงโหดจริงยิงตัวใหญ่ก่อน เรียบร้อยครับ ตายรัวๆเอานี่ไปไหนนี่ไปไหนมานี่ อัศวินแทงไว้ โอ้โหจะไม่ไหวครับถอยก่อนถอยก่อนถอยได้ไหมเออเรียบร้อย โอ้โหมันโหดเกิน เฮ้ยจะตายแล้วนิดนึง นิดนึงนิดนึงนี่ลงมาทำไมเนี่ย นิดเดียว เออยิงมันยิงมัน หวนปีนขึ้นมาแล้วว่ะ โอ้โหไม่นะ ไม่นะไม่นะ ยิงนี่ก่อนยิงนี่ก่อน ตัวนั้นไปไหนแล้ววะ อัศวินอัศวิน โหผมว่า น่า <laughs> จะแตกว่ะ อุ้ยมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไหวปะวะ เออแทงหน่อย โหเราตายไปสามแล้วครับ จะไม่ไหวเอา โอเคอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ตายไปเพียบเลย จิ้มไปจิ้มไป เออ เออ โอ้โห เละเทะ บอกเลยว่าเละเทะ ต้องเพิ่มให้มันหนาขึ้นอ่ะนะตรงนี้ แต่หินแล้วก็พอมีนะสร้างไป อ่ะหนาขึ้น ตอนนี้เหลือแค่แปดตัวเองนะครับ นี่ขุดกันเข้าไป โหมันลึกลงไปนู่นเลยนี่หว่า แต่เหมือนก็จะมีแต่ดินนะมีแต่หินแต่ดินพวกนี้ เดี๋ยวหยุดขุดก่อนดีกว่า หยุดขุดก่อนแล้วก็ทีนี้ เอ่อขุดเป็นอุโมงค์ไปแล้วกันนะตรงเนี้ย นี่อ่ะลองขุดดูดิ เผื่อได้ทองได้เหล็กมาบ้าง สร้างเข้าไปครับ ไอ้ฝั่งนี้เรารื้อยัง ฝั่งนี้ยังไม่ได้รื้อเหรอ โอเครื้อไปรื้อไป แล้วก็เออป้อมมาเพิ่มนะครับ เอาป้อมมาวางเพิ่มเร็ว โอเคสองอัน ขอลองอีกสักเวฟหนึ่งแล้วกันนะครับโหแต่ว่าเหล็กมันมีพอไหมเนี่ย ทำเหล็กเพิ่มไม่เร็ว คือทหารมันมันตายเยอะนะแล้วก็แบบของก็หายหมดเลยอะ ถ้าธนูเน้นธนูก็ได้มั้งทำธนูนี่เร็ว ใส่ธนูเข้าไป โอเคมีอะไรให้ซ่อมไหม ซ่อมได้ซ่อมด้วย สามนาที จะรอดไหม เออแต่ถ้าเน้นธนูอย่างเดียวก็น่าจะยืนกันเต็มน่าจะไหวปะเดี๋ยวต้อง ต้องลองลองดูนะรอบนี้เน้นธนู อันนี้สร้างขึ้นมา อันนี้ติดสีแดง ทำไม อ่านี่ไงโอเค แล้วก็วางนี่เต็มเลยแล้วกันตรงนี้ อ่าอัดขึ้นไป ไอตัวฮิวเราย้ายได้ไหม ลองรีมูฟดูดิ อาจจะย้ายมาตั้งตรงกลางนะ เพราะจะได้ฮิวตัวธนูด้วยนะครับ เผื่อโดนโจมตี อ้าว อันนี้คือรื้อพังไปเลยเหรอ เรียบร้อย รื้อพังไปแล้ว โอ้โห ของก็ไม่มี มา คนแปดคน กับหนึ่งนาที ระดมพลไว้ก่อนเลยแล้วกัน โห พอดีเป๊ะเลยนี่หว่า ไปครับ ธนู ธนูขึ้นมานี่เลย ไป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  ตัวนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลยนี่หว่า แต่ก็น่าจะยืนกันได้นะ โอเค มา ลองเรียกมาเลยครับเว็บนี้ มาดิ โอ้โห มาสิบหกตัวครับ ไม่น่าจะรอด วงฮิวก็ไปแล้วด้วยอ่ะ ทุบทิ้งไปแล้ว นึกว่าจะได้คืน มาแล้วครับ มาไวเหลือเกิน โอ้โห ตาสีฟ้า มาเพียบ อุ้ย ได้อยู่ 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 ได้ไหม นูยิงมันอยู่เว้ย เฮ้ย อาจจะพอได้อยู่ครับ นี่เดินลากมาแล้วกัน เดินลากไว้ เดินลากไว้ ให้ธนูยิง เออ เดินวนไป วนไป เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย จิ้มนิด จิ้มนิด เออ อุ้ย แต่เยอะว่ะข้างหลัง เยอะเกิน แทงข้างในแล้วกัน หนีได้หนีก่อน โหธนูไหวปะวะ เออจิ้มมันเข้าไปเอาดิ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เอออีกทีนึงเอาจิ้มเออ เออเรียบร้อย โอ้คิตตันจะแตกครับ ได้ไหม หรือเป็นพลังของคิตตันหรือเปล่าน่าจะหมด เออเหมือนพลังคิตตันหมดปะมันยิงแล้วมันติดเนี่ย อืม หรือยิงโดนตัวเอง ไม่มั่นใจ โอเค กลับไปทำงาน โหเล่นยากเอาเรื่องอะเนี่ย เออ แต่นี่ก็ฆ่าไปได้ตั้งเจ็ดสิบสี่ตัวแล้วนะครับ เก้าเวฟ ก็เดี๋ยว อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย